จริงอะเปล่านี่อ่ะจริงอะเปล่าอ่ะซื้อไปก่อนนะคะ เป็นคลิปรีวิวสุ่มนะคะทุกคนอ่ะหลับมานะคะ skin แรกจะเป็น skin ตัวบอดัมซึ่งเฮ้ยทุกคนมันแบบสวยมาก แบบสวยมากเด้อทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอรับเข้าสู่ในรายการDREAM MEEนะคะ วันนี้อยู่กับกิจกรรม รับสกิน limited ถาวร 100% เพียง 149 คูปองนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆด้วย แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดกล่องสุ่มรีวิวสุ่มอะไรกันให้ดูนะคะคลิปนี้นะคะช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ กดติดตามกดเปิดกระดิ่ง แล้วก็กดอะไรให้เราก็ได้ด้วยนะคะมา ขอทำการกากบาทก่อนนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะ กล่องสกิน Golden เดี๋ยววันนี้นะคะ เปิดให้มันจบไปเลยนะคะ2กล่องว่าจะแบบรีวิวสุ่มให้มัน2กล่องนะคะ ว่าจะได้อะไรก็แบบรวมในคลิปเดียวเลยว่าจะแบบแบบไม่ต้องทำคลิปเยอะอะไรอย่างนี้นะคะลุ้นรับก็โปรไฟล์วอลเลอร์พาส13 สุดแล้วด้วย ก็จะมี skin มีทูเลนนะคะ มีอันนี้ตัวลาวิลฉีมีเอ็กเนียนะคะอันนี้ตัวตัวอะไรนะไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มี ID เพียง9คูปองจะได้จริงปะนี่ ขอทำการกดกากบาทไปก่อนนะคะทุกคนปื้อดึบปื้อปื้อดึบมา สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ กดตรงร้านค้านะคะ แล้วก็กดเข้ามาตรง item นะคะ เดี๋ยวเรามากล่องสกิน limited กันดีกว่านะคะ ว่าจะได้อะไรอ่ะ กล่อง limited 100% สกิน limited นะคะ เปิดเพื่อลุ้นรับ1สกินถาวรที่ยังไม่มีอ่ะก็จะหลักๆกันนะคะ ก็จะมีสกินตัวบอดัมนะคะ มีดีน่ามีแอดเนสนะคะ มีเตียวเซียนเตียวเซียนเรามีแล้วนะคะ มีเทอร์นัสมีแอทริก มีอิกกี้นะคะ มีแบทแมน มีซิปนะคะ แล้วก็จะมีตัวเอลสูนะคะหากมีครบแล้วจะได้รับเพชรซึ่งเปิดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ ก็คือได้สกินถาวรแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะได้สกินอะไรไงนะคะเดี๋ยวเราขอไปทำการดู detail สกินแบบเร็วๆรัวๆกันเลยนะคะทุกคน มานะคะ สกินแรกจะเป็นสกินตัวบอดัมซึ่งเฮ้ยทุกคนมันแบบสวยมาก แบบสวยมากเด้อทุกคนนี่เป็น skin ระดับ limited นะคะ ประมาณนี้ ว้าไป skin ที่ 2 เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็น skin ตัวยีน่าเป็นนี้เลยสีแดงแดงตาแดงแดงอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ นี่นะคะจะเป็น skin ตัวแอนเนสเป็น skin วอรัลพา19 skin นี้สวยมาก ถ้าใครมี skin นี้แล้วเราแบบเอาไปเล่นแบบ ช่วงสงกรานต์อะคือสวยมากนะคะอ่ะตัวที่3เอ้ยตัวที่4สิ นี่นะคะเตี่ยวเซียนก็เหมือนมาในธีมแบบสาวร็อกอะเหมือนสาวร็อกมากอะตัวต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็น skin เทลนี้นะคะ เป็น skin ระดับวอรัลพาร์อีกแล้ว เป็น skin ระดับ limited ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะอ่ะถัดไปกันเลย นี่นะคะ ตัวอิกกี้ของเราอ่ะก็เป็นนี้ ตอนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะทุกคน เป็นผู้ชาย เป็น skin ระดับ limited เป็น limited สีเขียวด้วย เสี่ยวได้มากนะคะอ่ะต่อไปกันเลย นี่นะคะก็เป็น skin ตัวแอดริกเป็น skin ระดับ limited สีเขียว ต่อไปนะคะก็ตัวแบทแมนเป็น skin ระดับ limited สีเขียวเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นน้องซิป ปื้อหรือปื้อปื้อ limited สีเขียวนะคะ นี่ และตัวสุดท้ายนะคะเป็น skin นะก็จะเป็น skin ตัวเอลสุเป็นทูมูฟบอ ทำไมมันไม่ใช่ skin ระดับ limited นะเดี๋ยวเรานะคะทำการ warp ไปที่หน้าร้านค้าหน้า item กันนะคะ นี่ กดเข้ามาตรง item ตรงนี้เลยก็จะเจอตรงนี้นะ ถ้าถามว่ากล่องเนี้ย ถ้าอยากได้ skin แบบตัวใดตัวหนึ่งอะแล้วแบบ คุ้มไหมก็ถามว่า <laughs> ถ้าได้ตัว บอด้านะคะยีน่าแล้วก็ตัวแอดเนสตัวเดี่ยวเซียนนะ แล้วก็สี่ตัวเนี้ยจะคุ้มมากนะคะสำหรับเราเพราะว่าเป็น skin ระดับ limited สีส้ม ซึ่งตัวหลังๆอ่ะแบบตัวหลังๆตรงเนี้ยนะคะ จะเป็น limited สีเขียวก็เราได้แบบทำการให้ดู detail เพื่อการประกอบการตัดสินใจจากใจนะคะสำหรับใครที่แบบไม่อยากลุ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็ยังก็ต้องมีกิจกรรมร้านค้าพเนจรร้านค้าอะไรต่างๆ นานามาให้สุ่มกันอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องลุ้นกันอะทุกคนแต่เราก็จริงๆเราอยากได้ skin ตัวบาด้ามาก ซึ่งบาง skin เราก็ยังไม่มีซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ออกเราไม่อยากเสี่ยงนะคะ เราก็เลยแบบไม่ได้สุ่มนะก็แบบมารีวิวสุ่ม แต่ถ้าใครอยากแบบแบบคิดว่าดวงดีแบบดวงมาแบบลุ้นของรางวัลอะไรอย่างนี้ก็ลองแบบเปิดสุ่มกันได้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะมาอยู่กับกล่อง skin Golden เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ ก็กรอบโปรไฟล์ 0.20 skin ถาวรนะคะ 1.10 ที่ส่วนฮีโร่หรือ skin นะคะ 59.60 เพชรนะคะ 59.10 เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกล่องGolden ให้ดูนะคะ ซึ่ง ก็จะมีrerun อีกรอบนะคะกรอบโปรไฟล์วอลพา13มีไอริ มีทูเลน มีลาวิล มีฉีนะคะ มีเอ็กเนียลอันนี้ตัวซิเปร่านะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบชิ้นส่วนลุ้นชิ้นส่วนเพชรอะไรอย่างงี้ คือทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่ากล่องเนี้ยยังไงมันก็ไม่ออกอยู่แล้ว เพราะว่า มันออกยากมากนะคะเปอร์เซ็นต์มาออกนิดเดียว แต่ถ้าแบบ คูปองใครค้างที่ ID สัก 9 คูปองเนี้ยก็สุ่มขำๆก็สุ่มไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าแบบดวงดีดวงอะไรเงี้ยก็สุ่มไปเลยนะคะ แต่แบบจะได้จริงหรือเปล่า จริงอะเปล่านี่อ่ะจริงอะเปล่าอ่ะซื้อไปก่อนนะคะ เป็นคลิปรีวิวสุ่มนะคะทุกคนอ่ะเรานะคะจะทำการเปิดกล่องสกิน Golden กันเอาได้โอ้ยไม่มีให้ลุ้นเลย ได้เพชรเต็มๆนะคะ เพชรเต็มๆโอ้ย เจ็บตรงนี้ที่หัวใจนะคะ ไก่ไปไหมลองมาสัมผัสฉันดู ทุกคนเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่ากล่อง ROV มันจะออกยาก แต่เปิดเพื่อลุ้นแล้ววันเนี้ยถือว่าใครไปเปิดแล้วได้สกินอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะ แต่ ถ้าได้สกินระดับ limited อะทุกคน limited สีส้มมันจะคุ้มกว่า limited สีเขียวนะคะ จริงๆ เราไม่อยากเสี่ยงอะเราแบบอยากแบบซื้อแล้วก็ได้สกินไปเลยนะคะคลิปนี้นะคะช่วยกันกด แชร์กดไลค์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้กันเยอะด้วยนะคะ หวังว่าจะแบบทุกคนจะไม่ว่าเรากันนะแล้วก็แบบไม่มีเงินเหมือนกันนะคะช่วงนี้คือรายจ่ายเยอะมากนะคะอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะคะ แต่เราก็จะพยายามทำคลิปรีวิวสุ่ม ROV ทุกกิจกรรมมาให้ดูกันเยอะๆเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกดเปิดกระดิ่งแล้วก็เดินทางไปสู่ 60,000 ซับด้วยกันนะคะไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ